ตอนกลับหน้ามือเป็นหลังมือ โอน้อยออก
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 อุ๊ย
เก้าแต้มเก้าแต้มขี้โกงนี่นา
ก็ฉันไม่อยากเป็นคนไล่จับพวกเธอนี่
แต่จะกลับมาหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ไม่ได้นะ แต่จะมากลับหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ไม่ได้นะ
เมื่อกี้วิเชียรมาศพูดว่าอะไรนะจ๊ะ
ก้าวแต้มกลับหน้ามือเป็นหลังมือไงล่ะ
ไม่ใช่มือสักหน่อยเท้าหน้าตั้งหากล่ะ
ขี้โกงแล้วยังจะเถียงอีกนะก้าวแต้ม
แมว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 
ฟัดกันนัวเลย และทุกคนรู้ไหม ข้อความกลับหน้ามือเป็นหลังมือเป็นสำนวนได้ด้วยนะทุกคนคิดว่าสำนวนนี้มีความหมายว่าไงจ๊ะ
เอออุ๊ยหมายถึงกลับเป็นตรงกันข้ามหรือเปล่าจ๊ะ
ถูกต้องจ้า เพราะว่าหน้ามือก็คือด้านที่เป็นฝ่ามือด้านที่มีลายมือส่วนหลังมือคือส่วนที่อยู่ตรงกันข้าม กลับหน้ามือเป็นหลังมือจึงเป็นสำนวนที่มักใช้กับการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนที่กลับเป็นฝ่ายตรงข้ามกับที่เคยเป็นมาแต่เดิมและมักใช้กับพฤติกรรมที่เปลี่ยนจากร้ายมาดีเช่นเด็กเกเรหลงผิดไปเสพยาถูกจับเข้าโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองเมื่อออกมาแล้วก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นเด็กประพฤติตนดีไม่มั่วสุมกับอบายมุขจ้ะ
ถ้าสำนวนนี้ใช้กับพฤติกรรมที่เปลี่ยนจากร้ายมาดีงั้นการที่ฉันกลับหน้ามือเป็นหลังมือก็ถือว่าเป็นเรื่องดียังไงล่ะฮ่าฮ่า
ที่ก้าวแต้มทำไม่ได้เกี่ยวกับสำนวนสักหน่อย
ถ้าอยากให้สำนวนนี้เป็นจริงก้าวแต้มลองกลับมืออีกรอบสิจ๊ะ
อุ้ย ฉันไม่ขี้โกงแล้วก็จริงแต่ฉันก็ต้องเป็นคนวิ่งไล่นะสิ
ใช่จ้า
ฉันไม่ได้อยากเป็นคนไล่จับสักหน่อย กลับมานะ